FilmMinimal ไปเดินตลาด
ว้าวนี่ FilmMinimal นี่นะสามารถติดตามเขาได้ตามนี้เลยมีแค่นี้แต่ถ้าถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวเอามาใส่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FilmMinimal นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับสกินแคร์นะครับตัวหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของสิวจุดด่างดำนะครับ หรือว่าผิวแพ้แดดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสกินแคร์ตัวที่ผมจะมาแนะนำกับทุกคนเนี่ยมันมีชื่อว่า Burnova Gel นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่า Burnova Gel เนี่ยมันทำมาจากอะไรนะครับ เจ้า Burnova Gel เนี่ยมันทำมาจากว่านหางจระเข้นะครับ ผสมด้วยแตงกวา ผสมด้วยใบบัวบกนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยก็แน่นอนว่าช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นนะครับ ผิวดูเต่งตึงเปล่งปลั่งนะครับ ดูมีน้ำมีนวลลดจุดด่างดำลดอ่าพวกรอยแดงบนใบหน้านะครับ ทีนี้ถามว่าเราจะใช้เจ้า Burnova Gel เนี่ยในสถานการณ์ไหนได้บ้าง ผมขอแยกเป็นสี่สถานการณ์แล้วกันนะครับ ก็สถานการณ์แรกคือใช้ในตอนเช้า แล้วก็ก่อนเข้านอนนะครับ ตอนเช้านี่ใช้ยังไงครับ ก็คือตอนเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ลง Burnova Gel ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงสกินแคร์พวก whitening พวกกันแดดนะครับ เพื่อที่จะให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นก่อนนะครับ ในเบื้องต้นตอนเช้า ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก่อนเข้านอนนะครับ ถ้าหากว่าเรามี night cream อยู่แล้วเนี่ยเราก็ทาเจ้า Burnova Gel ก่อนเลยนะครับ เป็นตัวแรก แต่ถ้าเกิดว่าปกติแล้ว ทุกคนเนี่ยไม่ได้ทาพวก night cream หรือว่าปล่อยหน้าสดๆไปเนี่ย ผมว่าลองดูนะครับทา Burnova Gel ก่อนนอนดูนะครับ เพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลนะครับ แล้วก็ลดพวกรอยเหี่ยวย่นอะไรทำนองนี้ได้นะครับ อ่านี่คือการใช้ในกรณีแรก หลายคนเนี่ยเคยเผชิญในหลากหลายสถานการณ์ของแต่ละวันนะครับ บางคนเผชิญแดดน้อย บางคนเผชิญแดดมากครับ แต่สำหรับที่คนเผชิญแดดมากๆครับ อย่างเช่นไปทำกิจกรรมกลางแจ้งไปเล่นกีฬามาตากแดดนานๆเนี่ย ผมแนะนำนะครับตัวนี้ เมื่อรู้สึกว่าเราเนี่ยผิวคล้ำจากแดด ผิวแดงจากแดดเนี่ย ให้เราเนี่ยกลับมาถึงบ้านปุ๊บเราก็ล้างหน้าล้างตาให้เสร็จแล้วก็ทาตัวนี้โปะมันเลยนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยช่วยบรรเทาอาการแพ้แดดบรรเทารอยแดงจากแดดได้นะครับผม อันนี้คือกรณีที่สองนะครับ ส่วนกรณีที่สามเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของเวลาเราเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยเป็นสิวสิวผดสิวผื่นเราแพ้พวกเครื่องสำอางหรือแพ้พวกรองพื้นอะไรทำนองนี้ครับ ให้เราเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับในการที่ให้มันเนี่ยบรรเทารอยรอยแดงที่เกิดจากการแพ้รอยผดรอยผื่นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทาเครื่องสำอางใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วรอยผดรอยผื่นรอยแดงมันก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับอันนี้กรณีที่สามส่วนกรณีที่สี่นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวเนี่ยเมื่อสิวหายแล้วแน่นอนว่ามันก็จะมีจุดด่างดำบนใบหน้าถูกต้องครับตามหน้าตามคอตามหลังอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ Burnova Gel เนี่ยเพื่อให้รอยดำนะครับรอยจุดด่างดำเนี่ยมันค่อยๆจางหายไปจากหน้าจากตัวเราได้นะครับนี่คือนะครับการนำ Burnova Gel นะครับไปใช้ทั้งสี่สถานการณ์นะครับตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันมันดีมากดีอย่างไรครับดีหนึ่งคือคุณสมบัติมันดีจริงสองคือมันมาจากธรรมชาตินะครับสามคือราคาย่อมเยาวมากนะครับ ราคาแบบถูกแบบโอ้โหคือบางทีผมบอกตรงว่าบางทีเราทำตังหายเยอะกว่านี้ฮะถามว่ามันถูกขนาดไหน ก็ถ้าเกิดว่าเป็นหลอด ยี่สิบห้า กรัมเนี่ยใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยก็ จะตกอยู่ที่หลอดละประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดซื้อตามร้านขายยาทั่วไป แต่นี่ครับผมเนี่ยซื้อหลอดใหญ่มาเลยครับ หลอดใหญ่เนี่ยขนาด เจ็ดสิบ กรัมราคาประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ใช้ได้ประมาณ สาม เดือนนะครับ คุณคิดดูครับ หนึ่งร้อย บาทใช้ได้ สาม เดือนคุ้มขนาดไหนนะฮะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ เหมาะจริงนะครับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้แดดนะครับลองนี้ครับ อันนี้ครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Burnova Gel นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ